สาวมิ้งประกาศข่าวดีแล้วค่ะ เตรียมวิวาห์แฟนหนุ่มประวัติไม่ธรรมดา ล่าสุดได้ประกาศข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมค่ะ ออกมาโพสต์ภาพควงแฟนหนุ่มดีกรีคุณหมอ เข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นการโพสต์ภาพรูปพรีเวดดิ้งกับคุณหมอ ซึ่งได้มีการระบุข้อความนะคะว่าไม่มีอะไรที่หวือหวา ขอแค่รัก ทางทีมงานเองต้องขอแสดงความยินดีกับเธอด้วยค่ะ